ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าลึก แสงจันทร์สาดส่องลำไร ผ่านกิ่งไม้ใหญ่ที่บิดเบี้ยว พระธุดงค์รูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอย่างสงบ อยู่ภายในกลดที่ปักไว้ริมทาง สายลมยามค่ำคืนพัดผ่าน หอบเอาความหนาวเย็นและความวังเวงมาสู่บริเวณนั้น ที่นี่เป็นที่ปักกลดไม่มีผู้คนพลุกพล่าน และดูเงียบสงบดี แต่ความสงบนั้นกลับถูกทำลายลงช้าๆ เมื่อเสียงคลูดคลาดดังใกล้เข้ามาจากความมืดมิด ท่านจึงลืมตาขึ้นมาดู ก็ถึงกับต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะเบื้องหน้าของท่าน ปรากฏร่างอันน่าสยดสยองของคนไม่มีหัว ท่านจึงรีบหลับตาลงอีกครั้ง ก่อนที่จะอธิษฐานจิตอุทิศบุญให้ เพื่อให้สัมภเวสีเหล่านั้น ไม่มารบกวนการปฏิบัติธรรมของท่าน เหมือนกับที่ผ่านๆมา
ขอผลบุญที่อาตมาได้กระทำมา จงแผ่ไปถึงสัมภเวสีตนนี้ด้วยเถิด
แต่ผิดคาด แทนที่ผีหัวขาดจะสงบลง มันกลับส่งเสียงร้องโหยหวนอย่างบ้าคลั่ง ความอาฆาตมาดร้ายที่แฝงอยู่ในร่างไร้หัวนั้น ไม่ยอมรับบุญกุศลใดๆ ตรงกันข้าม มันกลับพุ่งเข้ามาหาท่านอย่างรวดเร็ว วงแขนที่ว่างเปล่า พยายามคว้าจับท่าน ความหวาดกลัวจึงเข้าก่อกลุ่มจิตใจ จนท่านรู้สึกได้ถึงพลังอันเย็นเยือก ที่พยายามจะฉุดดึงวิญญาณของท่านออกมาจากร่าง ออกไป พื้นดินนี้ไม่ต้อนรับใครทั้งสิ้น
ขนาดไม่มีหัวยังพูดได้ เหียนเกินไปแล้ว พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ยกโทษให้ลูกด้วยเถิด เจอแบบนี้ลูกขอหนีก่อนไม่ไหวแล้ว
พระธุดงค์หนุ่มผู้พรรษายังไม่กล้าแข็งนัก จำต้องตัดใจหลีกหนีออกมากลางดึก ทิ้งกลดและอัฐบริขารไว้ที่เดิม ด้วยใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวาดกลัวและความละอาย ที่ไม่อาจฝืนตนให้อยู่ได้ ดังเช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวัดป่าในอดีต พอรุ่งเช้า เรื่องเล่าความเฮี้ยนก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ราวกับเปลวไฟลามทุ่ง ชาวบ้านต่างพูดกันปากต่อปากด้วยความหวาดหวั่น
ไอ้ทศ เอ็งได้ยินเรื่องผีหัวขาดที่ป่าช้าเขมรออกมาอาละวาดหรือยังวะ
ได้ยินแล้วผู้ใหญ่ ยายทองเล่าให้ข้าฟังแล้ว พูดไปขนคิงยังลุกไม่หาย ขนาดพระธุดงค์ยังต้องทิ้งกลดหนีไปกลางดึก ข้าว่าผู้ใหญ่ต้องจัดการอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ขืนปล่อยเอาไว้แบบนี้ได้กลายเป็นหมู่บ้านร้างแน่ๆ
เฮ้ย เรื่องอื่นข้ายังพอจะแก้ไขได้ แต่เรื่องผีเนี่ยข้าจนใจจริงๆว่ะ
โธ่ผู้ใหญ่ก็ไปเชิญหมอผีมาปราบสิ ไม่เห็นจะยากเลย
เออ จริงของเองวะไอ้ทศ แค่นี้ทำไมข้าคิดไม่ได้วะ ว่าแล้วก็ไปเลยดีกว่า
ณ เรือนไม้เก่าโทรมหลังหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านกำลังนั่งปรึกษาหารือกับอาจารย์ยอด หมอผีหนุ่มไฟแรงผู้เปี่ยมไปด้วยวิชาอาคม ที่เพิ่งย้ายมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงได้ไม่นาน เรื่องที่คุยกัน ก็คือเรื่องเล่าลึกลับของผีเขมรหัวขาด ที่เริ่มสร้างความหวาดหวั่นให้กับชาวบ้าน พ่อผู้ใหญ่ไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องนี้ข้าจัดการได้สบายมากไม่ว่าจะเป็นผีหาซาตานที่ไหน ก็ไม่คลนามือข้าหรอก
ได้ยินท่านอาจารย์ยอดพูดแบบนั้นข้าก็ดีใจ ชาวบ้านจะได้อยู่อย่างสงบสุขกันเสียที แล้วท่านอาจารย์ยอดจะเริ่มเมื่อไรล่ะ
<laughs> คืนนี้เลยเป็นไง กลางป่าช้าอันมืดมิด เสียงหมาหอนดังก้องสะท้อน ลมอ่อนพัดกลิ่นสาบของบรรดาศพเข้ามาปะทะกับจมูกของอาจารย์ยอด หมอผีมือใหม่ผู้หลอนวิชา ในวันนี้อาจารย์ยอดได้มาแต่เพียงผู้เดียว และไม่มีการตั้งประลัมพิธีใดๆทั้งสิ้น ด้วยความที่มั่นใจในวิชาอาคมของตน เฮ้ย ไอ้ผีเขมรหัวขาด กูอาจารย์ยอด หมอผีหนุ่มไฟแรงมาเยือนถึงถิ่นแล้ว แน่จริงก็ออกมาสิวะ อาจารย์ยอดตะโกนท้าทาย ไม่นานนักบรรยากาศก็ดูเปลี่ยนไป เสียงสุนัขที่เคยเห่าหอนพลันเงียบลง พร้อมกับเสียงจิ้งหรีดที่เคยดังละงม แล้วร่างอันไร้หัวก็ผุดขึ้นมาต่อหน้าต่อตาอาจารย์ยอด กล้ามาเจอกับข้าตรงๆนะว่าเหียนใช้ได้เลยนี่วะ ลองเจอข้าวสารโลโซของข้าเป็นออเดิร์ฟก่อนเป็นไง อาจารย์ยอดกำข้าวสารไว้ในมือพร้อมกับท่องมนต์คาถา แล้วก็ขว้างข้าวสารเสกใส่ร่างของผีเขมรหัวขาดทันที เสียงข้าวสารปะทะร่างนั้น ดังเล่ากับเหล็กล้นไฟตกใส่เนื้อ ร่างของผีหัวขาดไหม้เป็นปื้นควันดำ มันร้องโหยหวนด้วยความร้อนจนขนลุก โอ้ยอ่ะ ข้า ข้ายอมแล้ว ซะเมื่อไหร่ล่ะ <laughs> ข้าวสารเสกของเองน่ะ มันแค่เจ็บๆคันๆแค่นั้น อืม น้อย แล้วแบบนี้ล่ะ อาจารย์ยอดขบฟันกรอด แล้วก็ควักเอาน้ำมนต์ที่แช่ใบหนาดออกมาราดใส่ผีอย่างมั่นใจ กลิ่นสมุนไพรลอยอบอวน กลุ่มควันขาวพวยพุ่งขึ้นมาจากร่างของผีเขมรหัวขาด แต่ทว่ามันกลับไม่ร้องออกมาเลยแม้แต่น้อย น้ำอะไรของมึงวะ แกอุ่นๆเหมือนอาบน้ำสมุนไพรเลยวะ <laughs> ผีเขมรหัวขาดหัวเราะเย้ยหยัน ก่อนจะพุ่งเข้ามาใกล้ตัวของอาจารย์ยอด อาจารย์ยอดรีบคว้ามีดหมอที่เหน็บอยู่ข้างเอวขึ้นมา หมายจะเอามาแทงมันแบบไม่ยั้ง แต่ก็ต้องใจหายวูบเมื่อพบว่าที่ตนพกมานั้นมีเพียงแค่ฝักของมีดเท่านั้น ชิบหายละเมื่อวานเอาสับหมูทำลาบ ดันลืมเก็บจนได้ ในขณะที่อาจารย์ยอดยังไม่ทันตั้งตัว ผีหัวขาดก็พุ่งเข้ามา ใช้เงื้อมืออันเย็นเยียบ บีบคอของอาจารย์ยอดแล้วก็ยกจนตัวลอย ปล่อยกู แต่ว่าพระธุดงค์ชรารูปหนึ่งก็เข้ามาอย่างเงียบงัน ผ้าจีวรเก่าของท่านปลิวไหวเบาๆ พร้อมกลิ่นควันธูปจางๆที่ลอยตามมาในสายลม ท่านเคี้ยวหมากช้าๆ ดวงตาแน่วนิ่งจ้องมองผีเขมรหัวขาดด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่กลับแฝงไว้ด้วยพลังอันลึกล้ำ ส่วนด้านหลังของท่านนั้น ก็คือพระธุดงค์หนุ่มรูปเดิม ผู้เคยหลบหนีด้วยความหวาดกลัวในคืนก่อน คราวนี้เขายืนอยู่เคียงข้างครูบาอาจารย์ ด้วยแววตาที่แน่วนิ่ง ไม่เหลือเค้าของความกลัวเหมือนก่อน หยุดก่อนเถอะโยม อย่าสร้างกรรมไปมากกว่านี้เลย กงกรรมอะไรกัน ข้าเพียงทำหน้าที่ของข้าเท่านั้น พวกเจ้าต่างหากที่เป็นฝ่ายลุกล้ำเข้ามาในผืนดินซึ่งข้าแลกชีวิตปกป้องเอาไว้ ถ้าไม่เชื่อก็จงดูให้เห็นกับตา ทันใดนั้น ผืนดินก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ท้องฟ้ามืดดำมน เมฆฝนครึ้มดำ ทุกอย่างดับสนิทลงทันที ทำให้พระธุดงค์หนุ่มและอาจารย์ยอดสับสนไปชั่วขณะ แต่ทว่าหลวงปู่ขาวก็ยังคงนิ่งสงบ พร้อมกับเคี้ยวหมากช้าๆ จากนั้นก็ค่อยๆมีภาพเบลอๆปรากฏขึ้นมา ในภวังคจิตของแต่ละคน ในตอนนี้ภาพที่กำลังฉายอยู่ก็คือภาพของนายและบ่าวผู้ซื่อสัตย์กำลังสนทนากันด้วยสีหน้าเข้มขลังและจริงจัง ซึ่งทาสผู้นั้นก็คือผีเขมรหัวขาดในปัจจุบันนั่นเอง ข้าขอสละชีพเพื่อแผ่นดิน หากเลือดของข้าจะปกป้องเมืองนี้ไว้ได้
ขอม เจ้าแน่ใจแล้วหรือ เจ้าอยู่กับข้ามานาน ข้ามิอาจตัดใจให้เจ้ากระทำพิธีนี้ได้
ท่านแตงหวานได้โปรดเถิด วิญญาณของข้าจะไม่ไปไหน จะปกป้องผืนแผ่นดินนี้ตลอดไป
ถ้าเช่นนั้นข้าก็คงมิอาจเปลี่ยนใจเจ้าได้
พระเจ้าแตงหวานลังน้ำตาเทียมๆออกมา แล้วก็สั่งให้ประกอบพิธีบูชายัญทันที เสียงฉับดังขึ้นพร้อมกับเลือดที่หลั่งลงพระสุธา ขอมถูกบูชายัญในคืนเดือนดับ ขอถูกบั่นออกเพื่อบูชาต่อหน้าเทวรูป ใบหน้ายังคงฉายแววแห่งความภาคภูมิ และนี่ก็คือฉากที่ผีหัวขาด พยายามส่งมาในภวังคจิตให้กับทุกคนได้ดู แต่ในขณะที่ภาพกำลังจะดับไปนั้น หลวงปู่ขาว พระธุดงค์ผู้ทรงฌาน ก็ได้เพ่งกระแสจิตให้ทุกคนเห็นฉากต่อไปจากนั้น
ฮึมในที่สุดก็มีคนยอมหลั่งเลือดลดเคราะห์แทนข้า <laughs> มันช่างโง่อะไรเช่นนี้
แท้จริงแล้ว พระเจ้าแตงหวานมีจุดประสงค์เพื่อทำพิธีถ่ายเคราะห์และสังเวยชีวิตผู้อื่นแทนตนเอง ซึ่งต้องคำสาปของพระเจ้าชัยวรมัน โดยเชื่อตามคำแนะนำของหมอผีว่าต้องบูชาด้วยเลือดของทาสอาสา คำสาปของพระเจ้าชัยวรมันถึงจะเสื่อมลง พิธีดังกล่าวถูกอ้างว่าเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งทำขึ้นมาเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินให้แคล้วคลาดจากภัยสงคราม ขอมทาสผู้ไว้ใจพระเจ้าแตงหวาน จึงขันอาสาเป็นผู้สละเลือดนั่นเอง โดยหารู้ไม่ว่า ตนกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือบูชายัญเท่านั้น แต่คำสาปอันรุนแรงนี้มิใช่ว่าจะสามารถลบล้างลงได้ง่ายๆ ทำให้พระเจ้าแตงหวาน ยังคงโดนคำสาปเล่นงานจนต้องตายตกไป และบรรดาลูกหลาน ก็ตกเป็นทาสอีกครั้งตามคำสาปอย่างมิอาจหลีกเลี่ยง แล้วภาพที่หลวงปู่ขาวยังรู้ในนิมิต ก็ค่อยๆสลายไป ร่างของผีเขมรหัวขาดสั่นละลิก เขาไม่เคยรู้เลยว่าตนถูกใช้เป็นเพียงเครื่องมือของเจ้านาย ที่เคารพรักสูงสุดตลอดเวลาที่ผ่านมา เขายอมสละโอกาสไปผุดไปเกิดเพื่อเฝ้ารักษาพื้นแผ่นดินนี้ด้วยความภักดี ขอให้ขับไล่ผู้ที่ล้ำเข้ามาอย่างสุดกำลัง แม้ว่าดวงวิญญาณจะทุกข์ทรมานเพียงใดก็ตาม โยมเห็นต้นสายปลายเหตุเช่นนั้นแล้วก็ปล่อยวางเถอะนะ ไม่จริงพวกเจ้าหลอกข้าข้าไม่เชื่อ แล้วร่างของผีเขมรหัวขาดนั้น ก็เหมือนกับคลุ้มคลั่งด้วยความแค้นพร้อมกับพุ่งเข้ามาหาอาจารย์ยอดเป็นรายแรก อ้าวแบบนี้ก็สวยนะสิ อย่านึกว่ากูกลัวมึงนะเว้ย อาจารย์ยอดชี้หน้าท้าทายผีเขมรหัวขาดอย่างไม่กลัวเกรงเพราะแท้จริงแล้ว อาจารย์ยอดนั้นรีบวิ่งไปหลบหลังหลวงปู่ขาว ก่อนที่ผีเขมรหัวขาดจะพุ่งเข้ามาเสียอีกแต่เมื่อผีเขมรหัวขาด วิ่งเข้ามาใกล้หลวงปู่ขาว ร่างนั้นก็เหมือนกับชนเข้ากับโดมแก้วใส จนต้องกระเด็นล้มลงไป ร่างของผีหัวขาดลุกขึ้นมาอีกครั้งเต็มไปด้วยโทสะและความเจ็บปวด ที่สั่งสมมาหลายร้อยปี ข้าถูกทรยศข้าถูกหลอกแล้วใจข้ายอมวางได้อย่างไร หลวงปู่ขาวยังคงยืนสงบใต้ต้นโพเก่า ใบหน้าท่านเปี่ยมด้วยความเมตตา มือขวายกขึ้นมาเบาๆพร้อมกับเปล่งเสียงเทศนาว่า โกรธนั้นเหมือนไฟ เมื่อจุดไว้ในใจ นานวันเข้าใจก็จะถูกเผาจนมอดไหม้ เสียงของท่านเล้ากับกระแสลมเย็นที่พัดผ่านเข้าไปในมโนของดวงวิญญาณอาฆาตนั้น ผีเขมรหัวขาดสะดุ้งเล็กน้อย คล้ายใจเริ่มหวั่นไหว ก่อนจะคำรามตอบกลับมา ท่านไม่เป็นข้าท่านไม่มีทางรู้หรอกว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน หลวงปู่ลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาใสเย็น เหมือนสายน้ำไหลผ่านลำธารในยามฤดูร้อน สังสารวัฏนี้ช่างยาวนานนักโยมเอ้ยไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยถูกหลอกหรือว่าถูกทรยศแม้แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งยังเสวยพระชาติอยู่ในวัฏสงสารพระองค์ก็เคยเป็นผู้ถูกกระทำถูกหักหลังไม่ต่างจากโยมหรืออาตมาเลยแต่ด้วยสติปัญญาและความเพียรพระองค์จึงชนะอวิชชา ดับความหลงผิดทั้งปวงจนบรรลุธรรมอันสูงสุดโยมเองก็เช่นกันหากรู้เท่าทันความทุกข์ปล่อยวางความพยาบาทเปิดใจรับแสงแห่งบุญกุศล ดวงจิตของโยมก็จะหลุดพ้นและได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีในเบื้องหน้า แล้วหลวงปู่ขาวก็เดินเข้าไปช้าๆวางมือบนบ่าที่ไร้หัวของวิญญาณนั้น ถึงแม้จะไม่มีใบหน้า แต่ทุกคนกลับรู้สึกได้ถึงน้ำตาแห่งการปลดปล่อย สายลมเย็นพลันพัดวูบผ่านต้นไม้ ทำให้ใบไม้สั่นไหวเบาๆ ราวกับธรรมชาติเองก็รับรู้ได้ถึงการสิ้นสุดของความอาฆาตนั้นด้วย แสงจันทร์สาดส่องลงมาจากฟ้า ดวงวิญญาณที่เคยเป็นทาสผู้ภักดี ค่อยๆจางหายไปเป็นละอองสีทอง อันสงบเย็น แล้วหลวงปู่ขาว ก็พนมมือขึ้นแผ่เมตตาส่งท้าย ขอให้โยมไปสู่ภพภูมิที่ดีขอให้สิ้นเวรสิ้นกรรมขอให้ได้พบแสงธรรมในภพหน้าและหากวันใดได้เกิดมาเป็นคนก็ขอให้มีหัวใจที่เป็นอิสระและได้พบธรรมะอันเป็นหนทางนำไปสู่ความดับทุกข์ที่แท้จริง